คุณรู้หรือไม่ว่านิสัยประจำวันง่ายๆ สามารถเพิ่มอายุขัยของคุณและเปลี่ยนแปลงความรู้สึกเมื่อคุณแก่ตัวลงได้ และองค์นึกภาพนี้ คุณอยู่ในวัย เจ็ดสิบ แปดสิบ หรือแม้แต่เกินกว่านั้น แต่แทนที่จะช้าลงคุณกลับรู้สึกแข็งแรงคมชัด และมีพลังมากกว่าที่เคยเป็นมันอาจฟังดูเหมือนฝัน แต่สำหรับหลายคนมันคือความจริง ที่เกิดขึ้นได้ด้วยนิสัยทรงพลังเพียงไม่กี่อย่างถ้าฉันบอกคุณว่านิสัยเหล่านี้ ไม่แพงหรือซับซ้อน และมีวิทยาศาสตร์ รองรับหลัก อ่านต่อไป เพราะในไม่กี่นาทีคุณจะค้นพบวิธีปลดล็อกเคล็ดลับการแก่ตัวอย่างมีสุขภาพดีและใช้ชีวิตที่เอ ตอมไปด้วยพลังถ้าคุณยังไม่ได้สมัครสมาชิกสมัครเลยและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอใดๆ นิสัยที่หนึ่ง เดินเป็นประจำ ลองนึกถึงเช้าที่สดชื่น พระอาทิตย์ค่อยๆขึ้นสาดแสงสีทองอบอุ่น ไปทั่วโลก แสงอ่อนๆ ของรุ่งอรุณยืดขยายไปทั่วท้องฟ้าราวกับโลกกำลังตื่น จากนิทราอากาศเย็นสดชื่นเติมเต็มปอดของคุณ ด้วยความมีชีวิตชีวาเมื่อคุณก้าวออกไปข้างนอกเท้าของคุณสัมผัสพื้นถนนแต่ละก้าวทำให้คุณรู้สึกถึงปัจจุบันเตือนคุณว่าคุณมีชีวิตและเชื่อมโยงกับโลกใบนี้ทุกย่างก้าวหัวใจคุณเต้นแรงขึ้นปอดเต็มไปด้วยอากาศบริสุทธิ์และจิตใจคุณชัดเจนขึ้นราวกับหมอกที่ลอยออกจากทะเลสาบศพ ในยามเช้าการเดินกลายเป็นการนั่งสมาธิช่วงเวลาแห่งความสงบในโลกที่ กวนว่ายมันไม่ใช่แค่การเคลื่อนไหว มันเป็นของขวัญอันยอดเยี่ยมสำหรับร่างกายและจิตใจเป็นการปฏิบัติที่สามารถแทรกซึมเข้าไปในชีวิตประจำวันได้ง่ายไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ระดับความฟิตหรือสถานการณ์ใดๆมันเตือนเราว่าบางครั้งการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งที่สุดเริ่มต้นจากสิ่งที่ง่ายที่สุด ยกตัวอย่างสมศรีอายุ เจ็ดสิบสอง ปีสมศรีใช้ชีวิตส่วนใหญ่แบบนั่งนิ่งเธอรู้สึกว่าระดับพลังงานลดลงข้อต่อเริ่มแข็งตามวัยเธอชินกับความเหนื่อยล้าอ่อนเพลียและขาดการเชื่อมโยงกับโลกกายภาพรอบตัวแต่เช้าวันหนึ่งขณะนั่งอยู่ที่หน้าต่างเธอเห็นเพื่อนบ้านออกไปเดินตอนเช้าอย่างกระฉับกระเฉงการเดินที่ดูเหมือนนำพาความมุ่งมั่นและพลังมาให้ สิ่งนั้นจุดประกายความปรารถนาลึกๆในตัวสมศรีให้เปลี่ยนแปลงเธอตัดสินใจลงมือเริ่มจากเล็กๆด้วยการเดินรอบหมู่บ้านแค่สิบนาทีวันแรกๆเป็นความท้าทายกล้ามเนื้อตึงร่างกายไม่คุ้นชิน แต่เธอไม่ยอมแพ้ค่อยๆเพิ่มระยะทางและในที่สุดสมศรีก็เดินทุกวันแต่ละก้าวร่างกายเธอแข็งแรงขึ้นจิตใจชัดเจนขึ้นและจิตวิญญาณสดใสขึ้นความอึดดีขึ้นพลังงานพุ่งสูงเธอยังเข้าร่วมกลุ่มเดินป่าในท้องถิ่นโอบกอดธรรมชาติในแบบที่ไม่เคยทำมาก่อนฉันรู้สึกมีชีวิตอีกครั้งสมศรีกล่าวขณะนึกถึงช่วงเวลาที่เธอรู้ว่าพลังชีวิตกลับมาแล้ว การเดินที่ครั้งหนึ่งน่ากลัวกลายเป็นการเดินทางที่ยืนยันชีวิตและเชื่อมโยงเธอกับตัวเองและโลกอีกครั้งมันมากกว่าการออกกำลังกายมันคือการจุดไฟให้จิตวิญญาณ ทำไมการเดินถึงมีผลดีต่อร่างกายและจิตใจอย่างน่าทึ่ง งานวิจัยจากโรงเรียนแพทย์ฮาร์วาร์ดชี้ว่าการเดินลดความเสี่ยงโรคหัวใจได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ละก้าวช่วยสูบฉีดเลือดที่มีออกซิเจนไปหล่อเลี้ยงเซลล์ทำให้หัวใจแข็งแรงการเดินเป็นวิธีง่ายๆในการควบคุมน้ำตาลในเลือดลดความดันโลหิต และรักษาน้ำหนักให้ดีซึ่งช่วยลดความเสี่ยงจากโรคอย่างเบาหวานโรคหลอดเลือดสมองและโรคอ้วนนอกจากนี้การเดินนอยยังกระตุ้นการหลั่งเอนโดรฟินสารเคมีที่ทำให้รู้สึกดีลดความเครียดเพิ่มความชัดเจนทางจิตใจและส่งเสริมความรู้สึกดีโดยรวมไม่แปลกที่ คนที่เดินเป็นประจำบอกว่ารู้สึกมีความสุขสมดุลและเชื่อมโยงกับปัจจุบันมากขึ้น สิ่งที่ทำให้การเดินเข้าถึงได้ง่ายยิ่งขึ้นคือไม่ต้องใช้อุปกรณ์พิเศษ หรือสมาชิกยิมราคาแพงแค่รองเท้าสบายๆและความเต็มใจที่จะขยับร่างกายไม่ว่าคุณจะเดินรอบหมู่บ้านผ่านสวนสาธารณะหรือแค่ไปที่ตู้จดหมายแต่ละก้าวคือก้าวสู่ชีวิตที่สุขภาพดีและมีชีวิตชีวาเริ่มจากเล็กๆและคุณจะรู้สึกถึงความแตกต่างในร่างกายและจิตใจไม่ต้องทำคนเดียวชวนเพื่อนหรือครอบครัวไปด้วยการพูดคุยและมิตรภาพทำให้ประสบการณ์สนุกยิ่งขึ้นไม่ว่าคุณจะเดินเพื่อสุขภาพจิตใจหรือแค่ความสุขในการเคลื่อนไหวการเดินคือการชวนให้คุณช้าลงเชื่อมโยง และบำรุงร่างกายจากภายใน ทุกก้าวที่คุณก้าวคือการมุ่งมั่นเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีมันเตือนเราว่าบางครั้งการเปลี่ยนแปลงที่ทรงพลังเริ่มจากสิ่งที่ง่ายที่สุดแล้วทำไมไม่เริ่มวันนี้ล่ะร้อยเชือกรองเท้าก้าวออกไปและเริ่มก้าวแรกสู่ชีวิตที่สุขภาพดีและมีพลังมันคือการเดินทางที่คุ้มค่าทีละก้าว นิสัยที่สองใส่ใจอาหารการกิน ลองนึกภาพร่างกายคุณเป็นรถยนต์โบราณที่ได้รับการดูแลอย่างดีถ้าคุณเติมเชื้อเพลิงที่เหมาะสมน้ำมันคุณภาพสูงที่สะอาดและเหมาะกับเครื่องยนต์มันจะวิ่งได้ดีไปอีกหลายปี เสียงเครื่องยนต์จะนุ่มนวลล้อหมุนลื่นไหลและตัวถังยังคงเงางามแต่ถ้าคุณเติมของไร้คุณภาพน้ำมันเก่าๆที่ปนเปื้อนหรือเชื้อเพลิงที่ไม่เข้ากันมันจะเริ่มสะดุดสนิมเกาะตามขอบเครื่องยนต์ร้องครวญครางและในที่สุดก็พังลงอย่างน่าเสียดายร่างกายของเราก็ไม่ต่างกันโดยเฉพาะเมื่อเราเริ่มแก่ตัวลงอาหารที่เรากินเข้าไปกลายเป็นตัวกำหนดสำคัญว่า เราจะเจริญเติบโตอย่างมีพลังหรือแค่ประคองตัวไปวันๆข่าวดีคือคุณไม่จำเป็นต้องทนกินแค่ผักคะน้าจืดๆกับน้ำเปล่าเพื่อให้มีสุขภาพดีการกินดีสามารถทั้งอร่อยสนุกและง่ายกว่าที่คุก นคิดไว้เยอะ ยกตัวอย่างชีวิตจริงของสมชายคุณตาวัย หกสิบแปด ปีจากจังหวัดเชียงใหม่สมชายเคยเป็นคนที่พึ่งพาอาหารฟาสต์ฟู้ดอย่างเต็มตัวมื้อประจำของเขาคือข้าวมันไก่ ทอดกรอบๆเฟรนช์ฟรายชิ้นโตจิ้มซอส และน้ำอัดลมเย็นฉ่ำที่ขาดไม่ได้เขากินแบบนี้มานานหลายปีโดยไม่คิดอะไรจนกระทั่งเข้าสู่วัยกลาง หกสิบ เขาเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไปร่างกายเฉื่อยชาเหมือนแบตเตอรี่ใกล้หมดน้ำหนักตัวพุ่งเกินมาตรฐานและความดันโลหิตสูงจนหมอต้องเตือนวันหนึ่งที่งานรวมญาติหลานสาวตัวน้อยชวนเขาเล่นวิ่งไล่จับในสวนหลังบ้านสมชายอยากทำให้หลานยิ้มเลยลองวิ่ง งอตามแต่แค่หนึ่งนาทีเขาก็หอบแฮกๆต้องนั่งพักหายใจแรงนั่นคือสัญญาณเตือนที่ชัดเจนเกินกว่าจะมองข้ามเขาตัดสินใจว่าถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่าง สมชายเริ่มจากก้าวเล็กๆที่ไม่ต้องฝืนตัวเองมากเปลี่ยนเฟรนช์ฟรายเป็นผักย่างหรือผักต้มง่ายๆอย่างบรอกโคลีและแครอทน้ำอัดลมหวานๆก็ถูกแทนที่ด้วยน้ำมะนาวสดที่ทั้งเปรี้ยวชื่นใจและดีต่อร่างกายเขาค่อยๆปรับไปทีละนิดไม่ได้ตัดทุกอย่างทิ้งในวันเดียวผลลัพธ์เริ่มชัดเจนสมชายลดน้ำหนักได้ถึงสิบกิโลกรัมพลังงานที่เคยหายไปกลับมาอย่างน่าประหลาดใจเขาสามารถวิ่งเล่นกับหลานได้นานขึ้นโดยไม่ต้องหยุดพักหายใจไม่เคยคิดเลยว่าอาหารจะทำให้รู้สึกดีขนาดนี้เขาพูดพร้อมรอยยิ้มขณะนึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับตัว เองสิ่งที่สมชายสัมผัสได้ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญมันมีหลักฐานจากวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์แล้ว งานวิจัยจากสถาบันแห่งชาติด้านการสูงวัยระบุว่าอาหารที่อุดมด้วยสารอาหารสามารถลดความเสี่ยงของโรคอัลไซเมอร์ได้ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาหารอย่างผักใบเขียวเข้มเช่นคะน้าผักโขมและผักกาดหอมเบอร์รี่สีสันสดใสอย่างบลูเบอร์รี่และสตรอเบอรี่ถั่วต่างๆเช่นอัลมอนด์และวอลนัทรวมถึงปลาที่มีไขมันดีอย่างแซลมอนและปลาทูช่วยบำรุงสมองให้เฉียบคมและป้องกันนอการเสื่อมถอยตามวัยเส้นใยจากข้าวโอ๊ตข้าวกล้องถั่วเลนทินและผลไม้สดอย่างแอปเปิลหรือกล้วยช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้นลดอาการท้องอืดหรือท้องผูกที่ไม่มีใครอยากเจอ และอย่ามองข้ามน้ำเปล่า มันคืออาวุธลับที่ถูกลืมในการต้านวัยการขาดน้ำไม่ใช่เรื่องเล็กมันทำให้ผิวแห้งกร้านเหมือนดินแตกระแหงพลังงานหดหายจนรู้สึกเหมือนเดินฝ่าทรายดูด และในระยะยาวอาจทำร้ายไตได้การดื่มน้ำให้เพียงพออย่างน้อยวันละแปดแก้วหรือมากกว่านั้น ถ้าคุณเคลื่อนไหวเยอะจะช่วยให้ร่างกายชุ่มชื้นผิวพรรณเปล่งปลั่งและระบบต่างๆทำงานได้อย่างราบรื่น แล้วจะเริ่มต้นยังไงดีคำตอบง่ายๆคือเน้นอาหารจากธรรมชาติให้มากที่สุดลองนึกถึงจานอาหารที่มีสีสัน ผลไม้สดอย่างมะม่วงส้มหรือแตงโมผักกรอบๆเช่นแตงกวามะเขือเทศหรือพริกหยวกโปรตีนไม่ติดมันจากไก่ไข่หรือเต้าหู้และไขมันดีจากอะโวคาโดน้ำมันมะกอกหรือเมล็ดธัญพืชหลีกเลี่ยงอาหารแปรรูปที่เต็มไปด้วยน้ำตาลเกลือและสารกันบูดมันเหมือนตัวร้ายในหนังที่แอร์บอลทำลายสุขภาพคุณจากภายในโดยที่คุณไม่รู้ตัวการวางแผนก็สำคัญลองเตรียมอาหารหรือของว่างติดตัวไว้เช่นถั่วอบหรือผลไม้หั่นชิ้นเพื่อป้องกันไม่ให้ต้องพึ่งฟอ หาสอฟูดตอนหิวโหยการทำอาหารที่บ้านเป็นโอกาสให้คุณได้ทดลองใช้เครื่องเทศ ขมิ้นขิงอบเชยหรือพริกไทย สร้างเมนูที่ทั้งอร่อยและบำรุงร่างกายในเวลาเดียวกัน ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทุกอย่างในชั่วข้ามคืนนั่นอาจทำให้คุณท้อแท้ได้เริ่มจากก้าวเล็กๆที่ทำได้จริงเช่นเพิ่มแอปเปิลหรือกล้วยในมื้อเช้าเปลี่ยนขนมปังขาวเป็นขนมปังโฮลเกรนที่ให้เส้นใยมากกว่าหรือหยิบบอถั่วลิสงอกกรอบมาเคี้ยวแทนมันมันฝรั่งทอดการปรับเปลี่ยนเล็กๆเหล่านี้จะค่อยๆสะสมผลดีเมื่อเวลาผ่านไปลองนึกดูว่าถ้าคุณทำแบบนี้ไปเรื่อยๆอีกหกเดือนหรือหนึ่งปีข้างหน้าคุณจะรู้สึกดีขึ้นแค่ไหนคุณจะเปลี่ยนอะไรวันนี้เพื่อเติมพลังให้ร่างกายดีขึ้น ไม่ต้องรีบร้อน เริ่มจากสิ่งที่คุณพร้อมแล้วค่อยๆเดินหน้าต่ออย่างเหมาะ มีนิสัยดีๆอีกมากอรอให้คุณค้นพบในวันข้างหน้า นิสัยที่สามรักษาความกระตือรือร้นทางจิตใจ สมองคุณเหมือนกล้ามเนื้อยิ่งใช้ยิ่งแข็งแรงแต่ปล่อยทิ้งไว้นานเกินไปมันอาจอ่อนแอการรักษาความกระตือรือร้นทางจิตใจไม่ใช่แค่ป้องกันการหลงลืมมันคือการทำให้จิตใจคล่องแคล่วอยากรู้อยากเห็นและพร้อมรับความท้าทายของชีวิตในทุกวัยไม่ว่าคุณจะห้าสิบหรือเก้าสิบยังมีโอกาสยืดหยุ่นความคิดและรักษาสมองให้เฉียบคม ยกตัวอย่างสมเกียรติครูเกษียณวัยเจ็ดสิบหกปีจากกรุงเทพหลังเกษียณวันของเขาเริ่มจำเจดูทีวีงีบหลับและวนซ้ำแบบเดิมความจำเริ่มถดถอยวางกุญแจผิดที่ลืมชื่อคนและสงสัยว่าสมองเสื่อมหรือเปล่าแล้ววันหนึ่งขณะนั่งที่ร้านกาแฟเขาเห็นกลุ่มผู้สูงวัยเล่นหมากรุกและคุยหนังสืออย่างมีชีวิตชีวาพลังนั้นจุดประกายบางอย่างในตัวเขาสมเกียรติตัดสินใจหัดเปียโนตอนอายุเจ็ดสิบหกตอนแรกคีย์เปียโนดูแปลกและโน้ตสับสนแต่ด้วยการฝึกฝนความจำดีขึ้นโฟกัสกลับมาและเขาสนุกกับการเข้ากลุ่มดนตรีท้องถิ่นฉันไม่ได้แค่เล่นดนตรี สมเกียรติกล่าว ฉันทำให้สมองมีชีวิต งานวิจัยสนับสนุนประสบการณ์ของสมเกียรติ ผู้เชี่ยวชาญยืนยันว่าการกระตุ้นจิตใจเป็นนักกรอบป้องกันการเสื่อมของสมองการอ่านนิยายพาคุณไปสู่โลกใหม่ กิจกรรมอย่างซูโดกุ หรือหมากรุก ช่วยเพิ่มทักษะแก้ปัญหาการเรียนทักษะใหม่ ไม่ว่าจะวาดภาพเล่นเครื่องดนตรีหรือภาษาใหม่ ช่วยสร้างเส้นทางประสาทและรักษาสมองให้อ่อนเยาว์แม้แต่การสนทนาก็ท้าทายความคิด และส่งเสริมการเติบโตทางสมองคุณทำอะไรที่ทำให้จิตใจตื่นเต้นครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เริ่มจากเล็กๆ อ่านหนังสือวันละหน้าลองปริศนาคำไขว้หรือคุยเรื่องใหม่ๆ การนั่งสมาธิก็ช่วย แค่ ห้า นาทีของการหายใจลึกๆ เพิ่มโฟกัส และลดความเครียดกิจกรรมเหล่านี้ไม่ใช่งานหนัก มันคือการลงทุนเพื่อตัวคุณที่เฉียบคมและมั่นใจมากขึ้น จิตใจที่อยากรู้อยากเห็นจะเปลี่ยนชีวิตประจำวันคุณได้ยังไง ติดตามต่อ ยังมีนิสัยถัดไปรออยู่ ถ้าคุณยังดูวิดีโอนี้อยู่และพบว่าบทเรียนมีประโยชน์กรุณาคอมเมนต์ หนึ่ง ด้านล่างเพื่อบอกฉันว่าคุณยังอยู่กับฉัน นิสัยที่สี่ ฝึกความแข็งแรง การฝึกความแข็งแรงไม่ใช่แค่สำหรับนักเพาะกาย มันเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อการแก่ตัวอย่างดีลองนึกภาพกล้ามเนื้อคุณ เป็นโครงสร้างที่พยุงคุณให้ยืนตรงเคลื่อนไหว และใช้ชีวิตอิสระเมื่อเราแก่ตัวโครงสร้างนั้นอ่อนแอลงตามธรรมชาติ แต่ด้วยการฝึกความแข็งแรงคุณสามารถเสริมมันและรักษาอิสรภาพกับความคล่องตัวได้ ยกตัวอย่างสมหวังหญิงวัย แปดสิบ ปีจากภูเก็ต หลังล้มจนหวาดกลัวเธอกังวลว่าจะสูญเสียอิสรภาพหมอแนะนำให้ฝึกความแข็งแรงแม้ตอนแรกเธอจะสงสัยแต่ก็ลองดูใช้ขวดน้ำเป็นน้ำหนักเริ่มจากยอกอแขนและนั่งยองเก้าอี้ไม่กี่สัปดาห์เธอรู้สึกแข็งแรงขึ้น ยืนตรงเดินขึ้นบันไดง่ายและมั่นคง ฉันไม่กลัวอีกต่อไป สมหวังกล่าว ฉันแข็งแรงกว่าที่คิด วิทยาศาสตร์สนับสนุนประสบการณ์ของสมหวังการฝึกความแข็งแรงช่วยต่อสู้กับการสูญเสียกล้ามเนื้อตามวัยเพิ่มความหนาแน่นของกระดูกลดความเสี่ยงโรคกระดูกพรุนและปรับสมดุลป้องกันการล้มสาเหตุหลักของการบาดเจ็บในผู้สูงวัย งานวิจัยจากวิทยาลัยการแพทย์กีฬาอเมริกันชี้ว่าการฝึกความแข็งแรงเพิ่มความคล่องตัวและอิสรภาพขาที่แข็งแรงทำให้เดินง่ายแขนที่แข็งแรงช่วยงานประจำวันอย่างยกของ ไม่ต้องมีสมาชิกยิมเริ่มจากท่าออกกำลังกายน้ำหนักตัวที่บ้านเช่นสควอตวิดพื้นกำแพงหรือแพลงปรับได้ถ้าจำเป็นเริ่มเบาๆเน้นท่าที่ถูกต้องและค่อยๆเพิ่มความเข้มข้นความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความหนักแค่วันละห้านาทีก็เปลี่ยนแปลงได้มาก ลองคิดดูงานประจำวันไหนจะง่ายขึ้นถ้ามีแรงมากกว่านี้นิสัยถัดไปจะต่อยอดจากที่คุณเรียนรู้มาติดตามต่อ นิสัยที่ห้ารักษาความสัมพันธ์ทางสังคมให้แข็งแกร่ง นี่คือนิสัยที่น่าประหลาดใจที่อาจเป็นเครื่องมือต้านวัยที่ดีที่สุดของคุณความสัมพันธ์ความเหงาไม่ใช่แค่ความรู้สึกไม่สบายมันคือความเสี่ยงต่อสุขภาพอาจร้ายแรงเท่าสูบบุหรี่ หรือโรคหัวใจแต่ในทางกลับกันความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นเป็นตาข่ายแห่งความสุขการสนับสนุนและจุดมุ่งหมายที่สร้างความแตกต่างเมื่อเราแก่ตัวความผูกพันที่คุณสร้างกับผู้อื่น อาจมีบทบาทสำคัญในการรักษาทั้งร่างกายและจิตใจให้แข็งแรงช่วยให้คุณมีชีวิตยืนยาวและเต็มไปด้วยความสมบูรณ์ ยกตัวอย่างสมศักดิ์ชายไม้วัย แปดสิบสอง ปีจากเชียงราย หลังสูญเสียภรรยาเขารู้สึกโดดเดี่ยว ใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่คนเดียว และความเหงาค่อยๆบั่นทอนความเป็นอยู่แต่แล้ววันหนึ่ง เพื่ออ่อนบ้านชวนเขาไปงานสังสรรค์เล็กๆตอนแรกสมศักดิ์ลังเลไม่แน่ใจว่าพร้อมหรือยังแต่บางอย่างในใจบอกให้ลองดูการตัดสินใจนั้นเปลี่ยนทุกอย่างสมศักดิ์ไม่เพียงฟื้นฟูชีวิตสังคมแต่ยังเข้ากลุ่มอ่านหนังสือเริ่มเต้นรำและพบเพื่อนใหม่ที่ช่วยยกจิตใจฉันไม่เหงาอีกต่อไปเขากล่าวใบหน้าเปล่งประกายด้วยรอยยิ้มฉันมีชีวิตอีกครั้งสำหรับสมศักดิ์ ความสัมพันธ์เหล่านั้นนำจุดมุ่งหมายและการเชื่อมโยงที่จุดไฟให้ชีวิต นี่ไม่ใช่แค่เรื่องอบอุ่นใจมีวิทยาศาสตร์รองรับงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยแคลเฟลียนเผยว่าผู้สูงวัยที่รักษาความสัมพันธ์แน่นแฟ้นมีโอกาสมีชีวิตยืนยาวขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำไม การมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมกระตุ้นผลดีต่อสุขภาพมากมายมันเสริมภูมิคุ้มกันลดความเครียดและรักษาสมองให้เฉียบคมการมีคนคุยหรือใช้เวลาด้วยลดความเสี่ยงซึมเศร้าวิตกกังวลและการเสื่อมของสมองไม่ว่าจะเป็นการจิบกาแฟกับเพื่อนโทรหาครอบครัวหรือแค่ยิ้มให้คนแปลกหน้าทุกการโต้ตอบมีพลังยกระดับอารมณ์และสุขภาพโดยรวม ครั้งสุดท้ายที่คุณคุยอะไรที่ทำให้หัวเราะหรือคิดลึกๆคือเมื่อไหร่ ช่วงเวลาเล็กๆเหล่านี้ไม่ใช่แค่สิ่งรบกวนที่น่ารื่นรมย์มันจำเป็นต่อความเป็นอยู่ทั้งทางอารมณ์และร่างกายประโยชน์ของความสัมพันธ์ไปไกลกว่าแค่สุขภาพจิตมันช่วยให้ร่างกายแข็งแรงดวยคนที่มีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นมีโอกาสน้อยที่จะป่วยเรื้อรังอย่างโรคหัวใจความดันโลหิตสูงหรือเบาหวานการมีเครือข่ายสนับสนุนยังช่วยให้ยึดมั่นในนิสัยดีเพราะคุณกระตุ้นและให้กำลังใจกัน แล้วคุณจะเริ่มสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมายวันนี้ได้ยังไงติดต่อคนที่ไม่ได้คุยมานานโทรหาเพื่อนหรือครอบครัวเพื่อทักทายหรือชวนเพื่อนบ้านไปเดินเล่นหรือจิบกาแฟลองเข้ากลุ่มท้องถิ่นหรืออาสาสมัครเพื่อสิ่งที่คุณสนใจการเป็นอาสาสมัครให้ทั้งการช่วยเหลือสังคมและสร้างความสัมพันธ์กับคนที่มีค่านิยมเดียวกัน ความผูกพันเหล่านี้มีพลังในการทำให้วันของคุณสดใสและส่งเสริมสุขภาพกับอายุขัยงานวิจัยชี้ว่าการมีเครือข่ายสังคมที่มั่นคงลดความเสี่ยงโรคหัวใจหรือหลอดเลือดสมองการเข้าสังคมลดผลร้ายจากความเครียดลดความดันโลหิตและส่งเสริมการนอนหลับที่ดีบางทีที่สำคัญที่สุดคือมันให้จุดมุ่งหมายซึ่งเป็นกุญแจสู่การแก่ตัวอย่างสง่างาม จำไว้ว่าไม่ต้องรอโอกาสพิเศษเพื่อเชื่อมโยงติดต่อวันนี้ โทรหาใครสักคนส่งข้อความหรือมีส่วนร่วมกับชุมชนไม่เคยสายเกินไปที่จะบำรุงความสัมพันธ์และรางวัลนั้นไม่มีที่สิ้นสุดคุณจะบำรุงความสัมพันธ์ไหนในสัปดาห์นี้ อาจเป็นการโทรชวนไปงานหรือแค่คุยกับเพื่อนบ้านการเสริมความผูกพันไม่เพียงปรับปรุงสุขภาพคุณแต่ยังสร้างผลกระทบที่ยกระดับชีวิตคนรอบข้างแบ่งปันเรื่องราวของคุณและสร้างแรงบันดาลใจเพราะการสร้างความสัมพันธ์จุดประกายความสุขและพลังให้ทุกคน อย่างที่เราได้สำรวจวันนี้การเดินไม่ใช่แค่การเคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปอีกที่มันเป็นเครื่องมือทรงพลังและง่ายที่เปลี่ยนทั้งร่างกายและจิตใจจากการเดินทางที่สร้างแรงบันดาลใจของสมศรีถึงประโยชน์สุขภาพที่น่าทึ่งจากการเดินเราเรียนรู้ว่าแต่ละก้าวมีศักยภาพสู่ชีวิตที่สุขภาพดีและมีพลังแต่คุณเรียนรู้อะไรบ้าง อะไรที่โดดเด่นสำหรับคุณที่คุณจะเริ่มนำไปใช้ในชีวิต เราอยากฟังความคิดคุณ คอมเมนต์ด้านล่าง และแชร์สิ่งที่คุณเรียนรู้และจะปฏิบัติ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้กรุณาคอมเมนต์ด้านล่างอย่าลืมกดไลค์แชร์และสมัครสมาชิกช่อง YouTube ของเราเพื่อเนื้อหาที่สร้างแรงบันดาลใจเพิ่มเติมก้าวแรกนั้นแล้วเจอกันในวิดีโอหน้า